How to Check Take Care ให้สุขภาพดี Presented by Royal Canin Care Products ดูแลสุขภาพอย่างตรงจุดกับผลลัพธ์ที่คุณพิสูจน์ได้ ตอนเรื่องกินเรื่องใหญ่ดูยังไงว่าน้องหมาน้องแมวยังไม่อ้วน
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ How to Check Take Care ให้สุขภาพดีครับ วันนี้ผมหมอเบนนะครับจาก Royal Canin นะจะมาสอนวิธีการตรวจเช็คร่างกายหรือว่าสุขภาพนะครับของน้องหมาง่ายๆนะครับก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวเพราะมาพร้อมกับใครครับ มาพร้อมกับข้าวซอยด้วยนะครับผมซึ่งจะมาช่วยผมสาธิตใน EP นี้นั่นเองครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะพูดในเรื่องของการกินนั่นเองครับการกินเนี่ยคือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนอะไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือว่าของน้องหมานะครับผมของน้องหมาเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการกินไม่ว่าจะกินมากเกินไปหรือว่าช่างเลือกกินน้อยนะครับผมรวมถึงยังมีน้องหมาที่ทำหมันอีกด้วยนะครับผมคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการเช็คสุขภาพรวมถึงการดูแลน้องหมาเหล่านี้เนี่ยจะทำกันยังไงบ้างนะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าจากการสำรวจจำนวนหรือว่าประชากรของสุนัขนะครับผมเราพบว่ามีน้องหมาที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าน้องหมาที่เป็นโรคอ้วนนะครับผมมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยหรือว่าประมาณ 56% นะครับแล้วก็ยังมีน้องหมาที่ทำหมันแล้วนะครับผมถึง 40% นะครับครับเรามาเริ่มเรียนรู้วิธีการเช็คสุขภาพของน้องหมาก่อนที่จะเกิดปัญหากันเลยดีกว่านะครับผมกับช่วง How to Check ครับ เรื่องกินเรื่องแรกนะครับผมนั่นคือเรื่องกินของน้องหมาทำหมันครับเพราะว่าน้องหมาทำหมันเนี่ยที่ไม่ได้เปลี่ยนสูตรอาหารนะครับเป็นสูตรทำหมันเนี่ยจะมีโอกาสที่อ้วนขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมน้องหมาเนี่ยที่ทำหมันนะครับเขาจะมีความกระตือรือร้นที่ลดลงนะครับผมรวมถึงการกินที่มากขึ้นภายใน 2 เดือนนะครับผมนั่นเป็นสาเหตุของการทำให้เขาอ้วนได้ง่ายนั่นเองนะครับผมเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องแคร์แล้วก็ดูแลรูปร่างของเขาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับสำหรับเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของน้องหมาที่ชอบกินเอามากๆเลยครับผมสำหรับน้องหมาที่ชอบกินเอามากๆเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงที่จะอ้วนได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการเช็คหุ่นของพวกเขานะครับซึ่งใช้ได้ทั้งน้องหมาน้องแมวแบบง่ายๆนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็ลองสังเกตของเขานะครับบริเวณช่วงเอวแล้วก็ช่วงท้องของเขานะครับเวลาเขายืนเนี่ยว่ามีไขมันมาสะสมหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเราจับไปนะครับผมตรงช่วงท้องหรือว่าพุงของเขาเนี่ยเจอว่าโอ้โหมีไขมันก้อนใหญ่อันนี้ต้องไปหาหมอแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้ายังแค่เริ่มมีน้ำมีนวลอย่างเงี้ยครับอาจจะเริ่มด้วยการดูแลเบื้องต้นก่อนหรือว่าการเปลี่ยนอาหารเบื้องต้นก่อนได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเช็ครูปร่างของเขาได้อีกนะครับผมโดยการคลำบริเวณซี่โครงของน้องหมานะครับผมถ้าเราพบว่ามีไขมันนะครับผมมาแทรกและคลำพบเจอซี่โครงได้ยากขึ้นนะครับเริ่มมีแทรกบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้แหละก็ต้องเริ่มแคร์เป็นพิเศษแล้วครับสำหรับเรื่องที่3นะครับนั่นก็คือเรื่องของการกินยากหรือว่าความช่างเลือกนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าอย่างน้องหมาพันธุ์ใหญ่นะครับอย่างน้องข้าวซอยเนี่ยอาจจะไม่เจอเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเรามักจะเจอความกินยากเนี่ยนะครับในน้องหมาพันธุ์เล็กนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่จมูกของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กทำให้เขาดมกลิ่นอาจจะไม่ค่อยดีนะทำให้เขาช่างเลือกไปโดยอัตโนมัติเลยครับผม ซึ่งเราสามารถช่วยดูแลน้องหมาที่มีนิสัยช่างเลือกนี้เนี่ยโดยการเลือกอาหารที่มีความน่ากินสูงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับอาหารที่มีความน่ากินสูงนะครับผมเพราะว่าอาหารกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับน้องที่ ช่างเลือกแต่ว่าอ้วนนะครับผมเพราะว่าน้องกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะติดใจขนมไปแล้วนะครับผมหรือว่าติดใจอาหารของคนเราไปแล้วนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องกินนั้นสำคัญมากๆเลยนะครับผมเราก็ต้องควรดูแลนะครับผมพวกเขาเนี่ยก่อนที่จะมีปัญหาต่างๆเหล่านั้นตามมานะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่วง How to Care ครับ สำหรับน้องหมาที่มีแนวโน้มอ้วนนะครับหรือว่าทำหมันแล้วนะครับผมก็ควรจะต้องตวงอาหารให้เขาทุกครั้งนะครับผมรวมถึงเลือกสูตรอาหารที่เหมาะสมกับพวกเขาที่เน้นเรื่องของโปรตีนแล้วก็ลดเรื่องของไขมันลงนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเรายังช่วยดูแลเขาได้โดยการพาพวกเขาไปออกกำลังกายด้วยนะครับสำหรับน้องหมาพันธุ์เล็กนะครับผมที่ช่างเลือกนะครับผมก็ควรจะเลือกอาหารที่มีกลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็มีความน่ากินสูงให้กับพวกเขานั่นเองครับ
How to Check Take Care ให้สุขภาพดี ร่วมดูแลสุขภาพน้อง ๆ ด้วย Royal Canin สูตร Sterilize อาหารสำหรับสุนัขที่ทำหมัน ช่วยดูแลรูปร่าง และมี L-Carnitine ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมัน ให้พลังงานลดลงถึง 14% Royal Canin สูตร Lightweight Care อาหารสำหรับสุนัขและแมว สูตรควบคุมน้ำหนัก ดูแลรูปร่างและควบคุมน้ำหนัก โดยการปรับลดพลังงานและไขมัน เพราะมีไฟเบอร์และไซเลียมสูง ช่วยให้อิ่มท้อง ลดพลังงานลงจากสูตรทั่วไป และ Royal Canin สูตร Exigent Care อาหารสำหรับสุนัขที่ช่างเลือกอาหาร ถูกใจสุนัขช่างเลือกด้วยเม็ดอาหารสอดไส้กรอบนอกนุ่มใน พร้อมกลิ่นหอมชวนกิน ให้สารอาหารที่ครบทุกความต้องการ เป็นที่ชื่นชอบของสุนัขถึง 99%
เห็นไหมครับว่าการดูแลรูปร่างนะครับของน้องหมาให้หุ่นดีแล้วก็สมส่วนอยู่เสมอเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมถ้าสำหรับคนที่อยากรู้เคล็ดลับเพิ่มเติมนะครับในการเช็คแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับของน้องหมาน้องแมวเนี่ยสามารถดูได้ที่ลิงก์นะครับใต้แคปชั่นนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใน EP นี้นะครับผมกับน้องข้าวซอยเนี่ยคงต้องลาไปก่อนนะครับผมใน EP หน้าเนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องอะไรเดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับผม บ๊ายบายนะครับ
Royal Canin Care Products ดูแลสุขภาพอย่างตรงจุดกับผลลัพธ์ที่คุณพิสูจน์ได้